ททท.เที่ยวทันทีถ้ามีอารยสถาปัตย์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลจัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยคณะทัวร์อารยสถาปัตย์ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมและสำรวจอารยสถาปัตย์กันที่บริเวณชายหาดพัทยาโดยมีท่านนายกเมืองพัทยาคุณปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์และคณะผู้บริหารเมืองพัทยาพาเยี่ยมชมและสำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จุดท่องเที่ยวชายหาดเมืองพัทยาซึ่งช่วงนี้กำลังน่าเที่ยวมากเลยนะครับด้วยสีสันบรรยากาศที่สดใสและกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆมากมายที่ชายหาดพัทยาครับ
พัทยาเนี่ยเป็นเมืองต้นแบบของเราเลยเรื่องอารยสถาปัตย์เขาก็มีการพัฒนากันมาหลายยุคหลายสมัย แล้วท่านนายกปรเมศนี่ท่านก็มาขยายผลต่อยอดก็ต้องฝากท่านนายกเนาะโดยเฉพาะฟุตบาทนี่เป็นตัวตัวเชื่อมก่อนฟุตบาทต้องทำหลายจุดเนี่ยนายกครับต้องทำหลายๆจุดทำทีหน่อย
ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราเข้าสู่ประชาคมของผู้สูงอายุ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของทางเท้าเนี่ยเราพยายามที่จะดูเพื่อที่จะให้ทางผู้ที่ใช้วีลแชร์ใช้ได้ แล้วในปีนี้เราก็ทำทางเท้าปรับปรุงใหม่ในถนนพัทยาสายสองกับสายสามคือพัทยาเราเนี่ยจะมีเส้นทางหลักทำไปเรียบร้อยหมดแล้วคือพัทยาเหนือกลางใต้มีการปูแบบนี้หมดแล้วครับ
อ่านี่นี่ดูทางลาดเห็นไหมโอ้ยแต่นี่อันนี้นิดนึงนี่ดูดูดูครับอันนี้ต้องนิดนึงนายกอันตรายมาก
อ๋อล้อเราติดใช่ไหมครับ
สยองขวัญตกเลยครับอันนี้ต้องเอาเหล็กฉีกครอบเลยครับเห็นไหมนี่จำเป็นเลยว่าต้อง
จะได้ทราบ
user ต้องมาช่วยดูอย่างเงี้ย อ่า
คนตาบอดสำหรับคนตาบอด
คนตาบอด warning block จุด
เวลาเขาเดินมาเขาจะไม่เห็นว่ามันเป็นลาด
แต่นี่ต้องแต่ว่าโดยโครงสร้างนี่โอเคเลยเพียงว่ารายละเอียดเนี่ยก็ให้พวกเราเนี่ยมาช่วยดูด้วยว่าอันไหนมันโอเคไหมหรือมันมีติดขัดตรงไหน
ก็ในส่วนของเมืองพัทยาเองเนี่ยเราก็มีความมุ่งมั่นนะครับเป็นนโยบายส่วนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวทุกรูปแบบโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเป็น Tourism for All เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผังเมืองต่างๆในการทำทางเท้าใหม่เนี่ยก็จะใช้ในส่วนของการเป็นอารยสถาปัตย์เพื่อให้คนทั้งมวลสามารถที่จะมีความสะดวกมากขึ้นนะครับในการที่มาท่องเที่ยวอยู่ในเมืองพัทยานะครับก็เป็นการทำงานร่วมกันกับพี่อ๋อยนะครับเป็นระยะเวลาหลายปีเราก็ทำร่วมกันมาโดยตลอดซึ่งตรงนี้เรามองเห็นแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากในการท่องเที่ยวในทุกระดับโดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้สูงวัยผู้ใช้รถวีลแชร์หรือผู้พิการเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาเห็นความสวยงามของเมืองพัทยาด้วยความสะดวกสบายครับ
นี่แหละครับทะเลและชายหาดเมืองพัทยาแหล่งท่องเที่ยวระดับตำนานอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยที่ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาทางด้านอารยสถาปัตย์มาอย่างต่อเนื่องยาวนานเพื่อรองรับการท่องเที่ยวสำหรับทุกคนครับ
พัทยา Tourism for All ททท เที่ยวทันที เย้
Thailand, the land of the free, from borders to sea.